เอาจริงๆนะน้ำตาจะไหล เอาจริงสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกๆคนกันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับเบียร์นะ อ่าคลิปนี้ เอาจริงๆนะมันไม่ควรที่จะอยู่ในคลิป reaction นะครับแต่ก็ ขอให้มันอยู่ในรายการ reaction แล้วกันนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ เหมือนเหมือนทุกๆรายการที่เราได้ทำกันนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนหลังๆนะครับสามารถกลับเข้าไปดู ย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงการ์ดให้นะครับผมเรียงมาเลยนะครับ อ่าก็คือนะครับคลิปนี้นะก็ ของพี่คิวแทลป้านะครับผมก็คือ เหมือนพี่แกมาให้ความรู้สึกหรือว่าความรู้อะไรต่างๆนะครับที่ เรานะครับคนที่เริ่มทำ YouTube อย่างผมนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้ถือว่าเริ่มมันก็ถือว่าเริ่มนั่นแหละแต่ว่ามันก็เริ่มมานานแล้วแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับผม ผมก็เลยมาเจอคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะใช้สื่อตัวกลางนะครับก็คือ ใช้พี่เคียวแทนะครับขออนุญาตใช้เป็นบันไดนะครับผม ผมจะขึ้นนะครับเจ้าของคลิปเป็นพี่คิวแทให้ละกันนะครับ ก็ถือว่า ให้เครดิตพี่แกนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอ อ่าโอเคเรียบร้อย <coughs> อืมขอเซฟ แป๊บอ่ะก็คือ แกให้ความรู้สึกดีๆผมมากนะครับสำหรับใครนะครับที่หมดกำลังใจนะครับหรือว่าเริ่มทำ YouTube แล้วไม่ประสบความสำเร็จเริ่มทำมาหลายๆปีแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับ ผมคนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเริ่มทำ YouTube มา หลายปีแล้วนะครับก็คือทำช่องแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับสายงานนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ใช่สายของผมที่ ผมจะมีความสุขกับการมาเผยแพร่งานถึงตอนเนี้ยปัจจุบันนะครับถึงจะมีช่อง YouTube เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องที่ว่าผมมาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องงานนะครับผมก็เลยเอาความรู้ประสบการณ์เก่าๆอ่ามาพอถูๆไถๆนะครับที่จะ มาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องงานที่ ให้ รายได้กับทุกคนได้นะครับแต่เรื่องนี้นะครับหลักๆคือเกี่ยวกับเรื่องการทำ YouTube นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาของพี่แกเลยนะครับ อ่าช่องของพี่คิวแทลป้านะครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาทำการดูคลิปของพี่คิวแทกันเลยนะครับ ก็ เปิดกล้องมาทีแรกนะครับพี่แกก็จะขำขันเฮฮาตามปกตินะครับเราเริ่มไปดูกันเลยนะครับไป คลิปนี้ซีเรียสหน่อยนะครับถึงจะเป็นคลิป action ก็ตาม
และหลายคนก็ถามว่าทำยังไงให้ช่องมันดังอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปแบบว่าอธิบายนะครับทุกคนการเติบโตของผมนะครับเบื้องหลังของผมเคยทำ cover นะครับดูไม่ได้นะเพราะมันเก็บเป็น private นะผมอายมากนะตอนนั้นไม่กล้านะทุกคนให้ฟังคนเลย แฟนคลับล้วนๆเลยทุกคนก็อาจจะบอกว่าผมแฟนคลับก็ให้อะไรกับผมเยอะใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาคืนความรู้กับแฟนคลับนิดหน่อยละกันก็หนึ่งนะครับผมชื่อคิวเทซิมนะครับชื่อเล่นซิมเกาหลีแท้ครับผมอายุยี่สิบเอ็ดปีครับยี่สิบเอ็ดครับผมยังเด็กน้อย
ขอข้าม intro แล้วกันนะครับ
ผมเริ่ม YouTube ตั้งแต่ม หก นะถามว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงผมเป็นคนที่เรียกว่า introvert นะ introvert and extrovert introvert คนที่แบบไม่กล้าแสดงออกนะทุกคนเป็นคนที่แบบว่าแอบอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างนี้แล้วก็ extrovert ก็เป็นคนที่แบบตอนนี้สัมตอนนี้ผมนะทุกคนที่แบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้นี่คือ extrovert ทำไมผมเริ่มทำ YouTube รู้สึกว่าตอนที่คนมองอะไรอย่างเนี้ยทุกคนผมก็มีความสุขขึ้นนะคนมองผมมากขึ้นผมรู้สึกแบบคิโมจิมากแบบมีอารมณ์จากนั้นผมก็เป็นคนที่แบบว่ากล้าแสดงออกขึ้นเวทีโรงเรียนอะไรอย่างนี้หรือว่าเออไปไหนก็แบบทำตัวปะปะ ปะไม่ได้บ้าขนาดนี้นะก็เลยเริ่มทำ YouTube นะครับตอนนี้ก็เกือบจะห้าล้าน sub นะจำไว้นะครับทุกคนใครจะเริ่มทำ YouTube นะผมเองนะครับทุกคนก็เคยศูนย์ sub นะครับทุกคนมันเริ่มจากศูนย์นะครับไม่มีใครเริ่มจากหนึ่งล้าน sub สองล้าน sub สามล้าน sub อย่าไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆนะทุกคนคลิปแรกของผมนะอ่ะผมจะไปวันที่เก่าสุดนะทุกคนเป็นเกาหลีเต้นสายย่อนะซึ่งยังไม่ถึงล้าน sub สักทีล้านวิว
อ่ะในส่วนนี้นะครับพี่แกก็จะทำการเหมือนการโปรโมท ช่องตัวเองนะครับ ในจุดเริ่มต้นของตัวเองเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมขอข้ามไปในช่วงที่ พี่คิวแทนะครับทำการให้แง่คิดเรานะครับสอนเรานะครับหรือว่าทำให้เรามั่นใจขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ ยังไม่ได้ดูคลิปพี่แกหรือว่าไงก็ไปดูกันเลยนะครับไปดูกันได้นะ ผมเพียงแค่อยากจะสื่อนะครับ ที่ พี่แกสื่อมานะครับผมอยากสื่อในส่วนนี้ให้ทุกคนได้รับรู้ได้เว้ยเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับถ้าผมไม่เลิกพยายามนะครับ จะขอประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนี้ให้ได้นะครับโอเคมาเริ่มกันต่อ
ก็เลยไม่ทำอีกเลยนะถ้าใครเริ่มต้น YouTube แรกๆใช่ไหมจำไว้เลยนะทุกคนจะมีคนด่าเราเรื่อยๆแน่นอนครับช่องดังๆคือผ่านการโดนด่าเยอะๆมาเลยเว้ยอย่างเช่นแตกเซนไฟเยอร์ไมเมเนสก็แบบโอ้โหพวกเขาก็ผ่านจุดนั้นมาได้นะทุกคนเต้มันน่าจะน่าจะสติหลุดไปแล้วก็ ผมปังตอนไหนนะเดือนแรกนะทุกคนผมเริ่มสิบสี่ January นะปีสองพันสิบเจ็ดมีหนึ่งร้อย sub ตอนกุมภาสิบนะซึ่งใช้เวลาประมาณสามสิบวันนะซึ่งถ้าบอกว่าสามสิบวันนะทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่โตโคตรช้าเลยคือช่องหนูแบบว่าสองวันก็ร้อย sub แล้วอะไรใช่ผมโตช้าครับผมคือคนติดตามตอนนั้นก็แค่มีแบบเพื่อนๆในโรงเรียนอะไรอย่างนั้น
ผมรู้สึกอิจฉานะ คนบางคนนะ แค่ ทำ ผมถือว่าการทำ YouTube นะ เดือนสองเดือนแรกนะครับ มันไม่ได้โตช้าเลยเว้ย มันเร็วมากนะครับ ผมทำ YouTube ทิ้งเอาไว้นะ เพิ่งมาจริงจังในช่วงต้นปีนี้นะครับ อ่า ก็คือตอนนี้เป็นเดือนที่สี่นะครับ เดือนเมษา อ่า จริงๆผมทำ YouTube ทิ้งไว้นานมากแล้วนะครับ ประมาณปี กว่าๆเลยนะครับ ยอดซับยัง หลักร้อย นะ สำหรับคนที่บอกว่า ทำคลิป YouTube นะครับ อ่า แล้ว เดือนสองเดือนนะ ได้แค่ร้อยสองร้อยซับ ผมบอกเลย แค่นั้นท้อ มัน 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 มันไม่น่าจะท้อนะ ผมนะครับ เริ่มทำ YouTube นะ หลายปีเลยนะครับ หลายปีที่แล้ว ก็ประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีได้นะครับ Subscribe ยังหลักร้อยนะ ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ ทำคลิปนะครับ แล้วคนดูไม่มีอะไรไม่มีอย่างเงี้ย คือผมท้อหมดกำลังใจนะครับ เพิ่งมาเริ่มจริงจังนะครับ เพื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็พยายามที่จะทำคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ พยายามที่จะตัดต่อ จากตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะครับ จะพยายามที่จะตัดต่อให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ทุกคนนะครับ สนุกไปกับคลิปได้นะครับ
มีนานะครับก็ถึงพัน sub สักทีนะหัวเร็วนะครับทุกคนอีกสามวัน สองพัน sub เย็ดแม่เหี้ยหนึ่งแสน sub นะทุกคนใช้เวลาแค่ไม่ถึง สี่ห้า เดือน น่าจะแค่ สี่ เดือนนะทุกคน หนึ่งแสน sub นะครับ คือมันเร็วมากเลยเว้ยก็ร้อย sub นะผมได้รายได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะ ยี่สิบห้า สตางค์อะไรอย่างเงี้ยบาทนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์บาทไอ้เชี่ยก็ดีใจใหญ่เลยนะ คือแบบมันทำอะไรไม่ได้หรอก ยี่สิบห้า สตางค์อ่ะคือมันไม่มีข้าวด้วยซ้ำคนก็ทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยซื้ออะไรไม่ได้นะคือเลขมันเป็นศูนย์มาก่อนไงแล้วก็แบบว่ามันเปลี่ยนเป็นสองอ่ะมันดีใจมากเลยตอนนั้นไม่รู้ทำไมว่ามันดีใจขนาดนั้นนะ หมื่นหนึ่งพัน sub ใช่ไหมทุกคน ยี่สิบสาม ดอลลาร์นะทุกคนประมาณ หกร้อย บาท แล้วถามว่า หนึ่งแสน sub ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะ ห้าพัน บาท สี่เดือนได้ ห้าพัน เดือนละประมาณพันกว่านะ <laughs> ผมไม่ได้แบบเกิดในครอบครัวที่แบบรวยอลังการอะไรขนาดนั้นทุกคนก็ครอบครัวทั่วไปครับผม แต่ว่าอะไรครับทุกคนผมมีโทรศัพท์นะครับ ก็มีแค่นั้นผมก็ทำคลิปได้แล้วทุกคนจริงๆก็โทรศัพท์ก็ทำได้นะน้องๆ คือตั้งแต่แรกนะทุกคนผมมีความฝันอย่างนี้ว่าผมอยากเป็นนักร้องนะตอนเด็ก ผมก็เลยเคยทำ cover นะครับ ดูไม่ได้นะเพราะมันเก็บเป็น private นะผมอายมากนะตอนนั้นไม่กล้านะทุกคนไม่กล้าแชร์ใน Facebook ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการแชร์ใน Facebook ของตัวเองเป็นคีย์หลักนะครับที่ทำให้ช่องของเราโตได้นะเนี่ยให้
พี่เคียวแทว่านะครับ การแชร์คีย์หลักก็คือ Facebook ส่วนตัวเราเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมอายนะครับ แล้วก็ คิดที่จะเริ่มทำจริงๆนะครับ แต่ว่าผมอายที่จะให้คนรู้จักเขาเห็นผม
นี่แหละก็มีความรู้สึกว่ากลัวรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยมีความสุขนะมันรู้สึกว่าผมเป็นได้มากกว่านี้รู้สึกอย่างนี้ตลอดอะดูคลิป YouTube ไปแบบมันสนุกมากอะแต่ผมรู้สึกว่าผมอาจจะทำสนุกกว่านี้ได้ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ตลอดเลยแต่ผมก็ไม่กล้าทำนะทุกคนรู้สึกว่ามันแบบมีความกลัวในใจแล้ววันหนึ่งนะทุกคนผมก็ตัดสินใจเว้ยกูใช้ชีวิตอย่างนี้ไม่ได้แล้วเว้ยกูอยากทำ YouTube ก็เลยเริ่มทำครับผมคลิปแรกที่เอาลิเต้นสายย่อลงไปนี่อายครับทุกคนบอกตรงๆอายไปโรงเรียนก็เด็กๆก็แบบว่าเกรียนใส่ขำบ้างอะไรอย่างเนี้ยทุกคนอย่าไปคิดอะไรกับแบบนั้นเยอะเว้ยถ้าใครทำ YouTube อยู่แล้วก็มีเพื่อนแบบว่ามึง sub มึงน้อยอะ sub มึงแค่ร้อยสองร้อย sub มึงจะทำทำไมวะอีสัตว์คือจะมีคนพูดอย่างนี้แน่นอนเว้ยทุกคนมีคุณครูบางท่านนะครับก็แบบว่าตอนนั้นม หกไงก็แบบว่าเออไม่เตรียมเข้ามหาลัยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้การที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์มันมันเป็นงานที่แบบไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเราไม่รู้จริงๆอะว่างาน YouTube มันคืออะไรอะคือข้อมูลที่ตอนนั้นรู้ก็มีแค่แบบว่าทำ YouTube แล้วได้เงินเยอะก็รู้แค่นั้นใช่ไหมอาจารย์พวกนี้ก็รู้กันแค่นั้นนะทุกคนมีคนแบบว่าหยุดเราตลอดนะทุกผมก็ใช้เป็นแรงบันดาลใจนะคือทุกคนก็อาจจะมีแบบนี้นะใครทำ YouTube อยู่หรือหลายยูทูบเบอร์นะทุกคนที่แบบว่าเริ่มต้นอะไรอย่างนี้คือจะมีคนอย่างนี้เว้ยคือผู้ใหญ่มักจะบอกว่ามันเป็นงานที่ไม่แน่นอนนะครับเป็นหมอเป็นนู่นนี่นั่นเป็นทนายเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบฉลาดฉลาดเออยกย่องอะไรสังคมยกย่องอะไรอย่างนี้ทุกคนแต่มันไม่จริงนะครับดูสถานการณ์ตอนนี้น้องๆสิ่งที่แน่นอนแม่งไม่มีแล้วเว้ยยิมก็ปิดโรงหนังก็ปิดเออหลายกิจการก็ปิดบริษัทก็ปิดธุรกิจก็ปิดเพราะอะไรครับทุกคนแค่ไวรัสเล็กๆนะครับทุกคนที่เผยแพร่ในโลกนี้นะทุกคนทำให้ทุกอย่างมันปิดนะครับคือผมได้ยินคำนี้มาเยอะมากเลยตอนที่ผมล้าน sub สองล้าน sub สามล้าน sub สี่ล้าน sub ใช่ไหมทุกคนทุกคนก็บอกผมนะครับว่าทำ YouTube ไปถึงเมื่อไหร่มันไม่แน่นอนทุกคนแต่ผมจะบอกตอนนี้เลยดูสถานการณ์ตอนนี้สิครับอะไรมันแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนครับผมก็ตอนแรกผมก็ทำใช่ไหมทุกคนก็มีคนดูแล้วก็ชอบมีแน่นอนครับผมมีคนชอบเป็นแรงบันดาลใจมากเลยนะหลายคนแฟนคลับเริ่มต้นนะครับให้กำลังใจผมอ่ะอันอันนั้นผมอยากจะบอกขอบคุณมากๆจริงๆนะก็หลายยูทูบเบอร์ทำเรื่อยๆจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะมีแฟนคลับจริงๆนะครับทำ YouTube นะทุกคนแค่เงินมันทำไม่ได้จริงๆนะครับบางคลิปผมใช้ตังค์เป็นแสนบางคลิปใช้ตังค์ศูนย์บาทแต่ดูนะทุกคนคลิปที่ผมใช้เงินแสนเงินที่ผมได้กลับมาจาก YouTube ยอดวิวนะครับทุกคนมันอาจจะไม่ถึง สองถึงสาม พันก็ได้นะแต่คลิปที่ผมใช้ศูนย์บาทนะเงินจาก YouTube อาจจะได้เป็นหมื่นก็มีนะ Input กับ Output มันต่างกันไงเข้ากับรายออกมันต่างกันแต่ธุรกิจมันไม่เหมือนกันนะทุกคนรายเข้าเราขายได้เท่าไหร่เราก็ได้กำไรเท่านี้มันเท่ากันนะถ้าใครอยากเริ่มต้นทำ YouTube โดยเงินล้วนๆนะมันอาจจะยากนะครับและการที่เราจะเริ่มต้นทำ YouTube นะครับผมให้คิดแค่สามอย่างนะครับทุกคน so first is time second is consistency and the third is motivation นะทุกคนอย่างแรกเราต้องมีเวลาให้กับ YouTube อะไรอย่างนี้ด้านที่สองก็คือความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดนะทุกคนทำ YouTube เราต้องมีความสม่ำเสมอนะแล้วก็อันที่สามก็คือแรงบันดาลใจของพวกเราอะไรคือเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเนี้ยและถ้าต่อเติมนิดหน่อยก็เราจะสื่ออะไรกับผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงทำคลิปวิดีโอนี้ใช่เราต้องสำคัญที่สุดมีแค่นี้จริงๆอย่างอื่นอาจจะต้องดูใน YouTube เองนะแค่อยากจะบอกวันนี้ก็คือถ้ามีความฝันจริงๆใช่ไหม เริ่มต้นเลยครับอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่ YouTube นะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะทุกคนแต่มันเป็นเรื่องที่แบบน่าภูมิใจนะกลัวในการที่แบบว่าเราไม่ได้เริ่มต้นดีกว่านะผมเคยคุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งนะผู้ใหญ่บอกว่ารู้สึกเสียดายนะทุกคนที่ไม่ได้บอกรักผู้หญิงที่เคยชอบตอนมัธยมอะไรอย่างเนี้ยถ้าตอนนั้นบอกรักแล้วก็อาจจะไม่ได้สมหวังนะทุกคนแต่ตอนนี้คือถ้าดูในปัจจุบันก็จะไม่รู้สึกเสียดายนะทุกคนก็เลยบอกว่าเออถ้าเราจะทำอะไรเราก็เริ่มทำตอนนี้เลยนะทุกคนอยากจะบอกรักใครก็บอกเลยครับทุกคนกลัวเหี้ยอะไรนะครับอยากทำอะไรแม่งก็ทำเลยพูดอะไรแม่งก็พูดเลยครับผมถ้าไม่แบบว่าลำบากคนอื่นทำ
เอาจริงๆนะน้ำตาจะไหล เอาจริงๆมัน มันฟังแล้วตื้นตันนะครับ ที่ ได้ยินคำว่า คำว่าไม่แน่นอนจากปากของพี่คิวแทนะครับ เอาจริงๆนะน้ำตาจะไหลนะ คลิปนี้เป็นคลิป reaction นะครับ อาจจะยาวนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปด นาทีนะ ก็ จะพยายามตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้นะ อ่ะหลังจากนี้พี่แกก็เหมือนจะ
อะไรก็ทำครับผมผมอยากเป็นนักร้องใช่ไหมผมทำไม่ได้คือหลายคนบอกมันไม่ได้เว้ยโอ้โหเหี้ยเกาหลีแม่งคนร้องเพลงแบบเพราะทุกคนนะทุกคนคือล่าสุดผมก็ลงเพลงเปลเป็นภาษาเกาหลีอะไรอย่างคอมเมนต์แบบโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากเลยแบบคอมเมนต์บอกว่าโหซิมเป็นนักร้องได้เลยนะเนี่ยคนที่แบบไม่ได้เข้ามาดูแม่งคิดว่ากูเป็นนักร้องนะว่าคือถ้าเรามั่นใจอ่ะเราก็แค่ทำเรื่อยๆอ่ะทุกคนวันหนึ่งมันก็ปังนะทุกคนอันนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นเว้ยคลิปนี้อาจจะไม่สนุกแต่อยากให้ดูจะไม่รู้จะดูจนจบหรือเปล่าแต่ว่าทำได้ครับผมอะไรก็แล้วแต่คนอื่นอาจจะมองว่าผมเป็นคนที่สำเร็จแล้วนะก็ห้าล้าน
กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
sub ต้นๆของประเทศนะแต่ว่าความสุขของผมใช่ไหมทุกคนตอนที่ผมศูนย์ sub ที่เริ่มทำคลิปแรกแล้วก็คลิปที่ทำอยู่ตอนนี้นะทุกคนความรู้สึกเหมือนกันครับผมมีความสุขเท่ากันความตื่นเต้นเท่ากันเลยนะถ้าพูดตรงๆตอนนั้นอาจจะสนุกกว่าก็ได้นะถามว่าตอนนี้มีความสุขมากขึ้นไหมไม่ใช่ครับเท่ากันครับตอนนั้นกับตอนนี้เท่ากันเลยว่าตอนนี้มันแค่อยู่สบายขึ้นมีเงินเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับมีความสุขเท่ากันเพราะว่ามันเป็นงานที่ผมชอบอยู่แล้วเป็นงานที่ผมอยากทำเรื่อยๆอันนี้คือบอกกับคนที่แบบว่าชอบไปเม้นด่าผมบอกกับน้องๆพวกนี้ว่าใช้เวลาเนี้ยทำอย่างอื่นดีกว่านะเพราะมันมีความสุขกว่าอยู่แล้วทำอย่างนั้นก็มันมันไม่ได้อะไรกลับมาสรุปว่าสุดท้ายน้องๆทำความฝันของตัวเองนะครับทุกคนและอีกอย่างก็คืออย่าสร้างข้ออ้างข้ออ้างมันเยอะอยู่แล้วอย่าอย่าอย่าไปมองลงข้ออ้างนะทุกคนเรามีแค่ไหนเราก็เริ่มจากเท่านั้นต้นทุนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ก็เราก็เริ่มได้นะครับและอันที่สามก็คือสู้ๆเออสู้ๆครับผมช่วงเวลานี้ก็พยายามคิดว่าเราอยากทำอะไรทำอะไรแล้วมีความสุขน้องๆคิดกันเยอะๆนะคลิปนี้ก็คงจบกันแค่นี้แหละเพราะว่ายาวแล้ว
ตลอดหนึ่งปีหรือสองปีที่ผ่านมาผม ไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนี้เลยเว้ยทุกคน ผมพยายามที่จะทำนะครับ แล้ว สุดท้ายนะ มัน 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 มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเว้ย คือทุกอย่างมัน
เหมือนเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าผมยังดีใจอย่างหนึ่งที่ผมที่จะกล้ากลับมาลงมือทำนะ ผมผมกล้าที่จะกลับมาลงมือทำแล้วนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับ มีอยู่หนึ่งคลิปนะครับที่ตอนนี้พุ่งไปประมาณ สี่พัน สี่พัน วิวนะครับ เป็นคลิปแรกที่มีคนดูเยอะมากนะครับ มีคนดูเยอะเยอะมาก แต่ตอนนี้ผมปิดเป็นสาธารณะนะครับ เพราะว่า ด้วย ด้วยความที่เริ่มต้นทุกอย่างมัน มันเรียวอ่ะ เออ ทุกอย่างเรียวหมดเลย ตัดต่อก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรก็ไม่ได้ทำ คือถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บเอาไปลงเลย อะไรประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นนับเวลาหนึ่งปีผ่านมา มีคลิปนี้นะ ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวนาฬิกาอัจฉริยะนะครับ ตอนเนี้ย ตอนนี้นะ ผมบอกไว้ก่อนเลย คนแต่ติดตามผมอะ คนที่ติดตามผมอะ ก่อนที่ผมจะปล่อยคลิปนี้ออกไปนะ มีแค่สิบแปดคน ใช่ ทุกคน มันมีแค่สิบแปดคนที่ติดตาม และหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปนะครับ มียอดวิวจนถึง สองหมื่น นะครับ ก็คือให้ดูเลยนะครับ ดูให้ดูหลังบ้านกันเลย ก็คือมีคนเข้ามาดูนะครับ ก็ถามว่าคนดูจำนวน สองหมื่น นะครับ แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ บอกเลยว่าผมรู้สึกดีใจและมีความสุขมากที่คลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วยอดวิวมันถล่ม ถล่มทลายมากนะครับ ทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่รู้เว้ยว่าผมเคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับ ก็คือรีวิวนาฬิกาอัจฉริยะผ่านไปไม่กี่อาทิตย์เว้ย ผมมีปัญหาที่บ้านแฟนนะครับ โมโหขับรถเก๋งออกมาด้วยความเร็วนะครับ รถก็ไปชนกับกำแพงบ้านเขานะครับ ก็คือรถมันหลุดหลุดจากถนนนะครับ เพราะว่ารถเก๋งมันเบานะครับ เหยียบมิดมาตั้งแต่ทีแรก ตบเกียร์สอง ตกหลุมแล้วมันไปเลย แล้วคลิปที่สองนะครับ ก็จะนี่ ตอนผมออกจากโรงพยาบาลนะครับ ใหม่ๆเลยนะ ก็ตอนนั้นแม่ก็อยู่นะครับ มาอยู่ในห้องนี้ด้วยนะ ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เห็นหน้ากันนานมากแล้ว มีหนึ่งหมื่น วิวนะครับ บอกเลย มีคนติดตามกับ คลิปนี้นะครับ หกสิบห้า คน ต้องขอขอบคุณจริงๆเว้ยพวกมึง คือกูจะไม่มีสิ่งสิ่งนี้เลย ถ้าว่าพวกมึงไม่ได้มาติดตามกูนะ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ ทำไมคนมันถึงดูเยอะหรือว่าอะไรนะครับ มันมีดีตรงไหน เพราะว่าผมก็ทำคลิปพื้นๆเหมือน ทุกๆครั้ง แต่ว่าอาจจะเป็นจุดสนใจของทุกคนมั้ง ผมก็เลย ปังในส่วนนี้นะครับ จากยอดวิว สิบแปด คนนะครับ ตอนนี้ ถึงไม่ได้เยอะนะ ถึงไม่ได้เยอะ ก็ ก็ดีใจนะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้มันเกือบเสียน้ำตานะครับ จะร้องไห้จริงๆ เอา เอาจริงๆนะ จะร้องไห้จริงๆนะครับ อย่าหาว่าผมดึงเศร้าหรือว่าอะไรเลยนะ คือ พี่คิวแทนนะครับ พูดตรงมาก ตรงจุดทุกจุดมากนะครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค แล้วคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ